พลเอกประยุทธ์นะ
ตอนนี้ก็ไปต้อนรับนายก
ออกจากสภาเมื่อตอนบ่ายๆนะ นะออกจากสภาเมื่อตอนบ่ายๆนะครับ นักข่าวถามถาม เนี่ยแหละที่ประธานบอกว่าเดี๋ยวก็เหยียบกันตายหรอก <laughs> ร่วมเงินขนาดนี้
อืม
เดี๋ยวไปทำงานรับต่างประเทศก่อนนี่บอกนักข่าวว่าอย่างนั้นนะ นะครับนักข่าวถามว่าตอบชัดเจนในสภาแล้วหรือไม่พลเอกประยุทธ์บอกก็ฟังกันแล้วนี่ฟังกันแล้วไม่ใช่เหรอ นักข่าวบอกฟังกันแล้วพลเอกประยุทธ์ก็เลยถามว่าแล้วจะมาถามทำไมอีก ทีนี้นะฮะเดินทางไปไหนนะครับ ไป ทำพิธีต้อนรับพระท่าน พันคำวิภาวัน
อืม
นายกรัฐมนตรีแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สปป.ลาว ซึ่งเดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรัฐบาลระหว่างวันที่หนึ่ง ถึงสองมิถุนายนนะครับ โดยพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะฮะได้ นำตรวจแถวกองทหารเกียรติยศผสม ที่บริเวณสนามหญ้าหน้าตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาล จากนั้นพระท่านพันคำก็ได้ลงนามในสมุดเยี่ยมและชมของที่ระลึกที่ห้องสีหาช้าง ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาล เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที หารือข้อข้าราชการแบบเต็มคณะและร่วมเป็นสักขีพยานพิธีลงนามแผนปฏิบัติการและแลกเปลี่ยนบันทึกความเข้าใจ
ครับ
ที่ตึกภักดีบดินทร์ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีนี่ตอนใกล้ๆเนี่ยนะฮะ นายกรัฐมนตรีของทั้งสองประเทศจะร่วมกันแถลงข่าวอย่างเป็นทางการอีกสักครู่หนึ่งนะครับ
อืม
ภายหลังการเสร็จสิ้นนะฮะการแถลงข่าวร่วมแล้ว นายกรัฐมนตรีทั้งสองนะฮะก็จะไปเยี่ยมชมนิทรรศการศิลปหัตถกรรมณโถงกลางตึกสันติไมตรี แล้วก็เวลา สิบเก้านาฬิกาท่านนายกพลเอกประยุทธ์จะเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารค่ำเป็นเกียรติแก่นายกรัฐมนตรีสปป.ลาวที่ตึกสันติไมตรีหลังนอกนะครับ ก็เนื้อหาที่มาเยือนครั้งนี้นะฮะได้ ทาง ทางสปป.ลาวเนี่ยนะฮะ รัฐบาลไทยได้มอบการสนับสนุนการก่อสร้างศูนย์พัฒนาสังคมมิตรภาพไทยลาว เพื่อให้ความช่วยเหลือผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์แบบครบวงจรที่เมืองไซธานี นครหลวงเวียงจันทร์นะครับแล้วก็ลงนามแลกเปลี่ยนบันทึกความเข้าใจสามฉบับนะ แผนบริการว่าด้วยความเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ไทยสปป.ลาวเพื่อการเติบโตและการพัฒนาอย่างยั่งยืนห้าปี หกห้าถึงหกเก้า บันทึกความเข้าใจระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยกับรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวว่าด้วยความร่วมมือการพัฒนาไฟฟ้าในสปป.ลาว ฉบับปีคศสองพันยี่สิบสอง และสามบันทึกความเข้าใจระหว่างรัฐบาลแห่งสาธารณแห่งราชอาณาจักรไทยกับสปป.ลาว ว่าด้วยโครงการจัดสร้างสวนรุกขชาติไทยลาว เพื่อมาตอนนี้เขาฮิตเรียกกันนะ
ครับ
เดินทางไปหลวงพระบางโดยเส้นทางสายที่พอข้ามไปที่นครหลวงเวียงจันทร์แล้วนะ
อืม
ก็จะนั่งรถไฟฟ้า แป๊บเดียวเองก็จะถึงวังเวียง
วังเวียงคือ
วังเวียงคือเมืองที่อยู่ระหว่างเวียงจันทร์หลวงพระบางแต่ออกจากหลวงพระบางไปไม่นาน
อ๋อ
แล้วจากวังเวียงก็นั่งรถไฟฟ้าต่อไปอีกสองชั่วโมงนะเพื่อนเรานะ สองชั่วโมงไปหลวงพระบาง
อืม
ขากลับก็จากหลวงพระบางปื๊ดเดียวกลับมา นครหลวงเวียงจันทร์เลย ก็บอกนั่งสบายมากนะมีชั้น business business class นะ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาท แล้วก็มีชั้นชั้นหนึ่งชั้นสองน่าไปเที่ยวมาก
พันสามร้อยก็แพงเหมือนกันนะ
โอ้แต่ก็
คุ้ม
คุ้มนะคุ้มนะคุ้มนะจากนครหลวงเวียงจันทร์ไปถึงหลวงพระบางเลยนะ
เออ
นะครับ